สวัสดีค่ะ <coughs> โอ้ยเสียงแหบอีกแล้ว นี่เป็น หูเสือต้นแม่เลยที่ว่าต้นแม่นั้นคือต้นแรกเลยนะคะ แต่จำไม่ได้จริงๆว่า ไปเด็ดยอดหูเสือมาจากไหน จำไม่ได้จริงๆแต่ไม่ได้ซื้อนะคะ เด็ดมายอดเดียวยอดเล็กๆ แล้วก็เอามา ปักดินในกระถาง งอกจริงๆโอ้โหกอใหญ่ เป็นวาเลยค่ะ แล้วสูงถึงเพดานเลย แต่ไม่กล้าให้ดูตรงจุดอื่น เพราะว่ามันรกค่ะ รกมากๆ ถ้าให้ดูแล้ว ไม่อยากให้เห็นภาพที่มันรก วางไว้ตรงชั้นวางของ ก็จะมีอยู่2กระถาง คือกระถางของหูเสือกระถางนี้ แล้วก็กระถางของหางจระเข้ค่ะ หูเสือ ตรงนี้ใบยังมนๆอยู่ในลักษณะมน เพราะว่า เป็นกอใหญ่ เป็นกอใหญ่ใบก็ยังมนๆอยู่ ลองสังเกตใบนี้นะคะ เนี่ยนะ นี่ค่ะ ไหนล่ะ นี่ค่ะ ใบเนี้ยมน ส่วนที่อยู่ตรงข้างกระถาง มันจะเป็นใบแห้งของหูเสือค่ะ เป็นใบแห้งๆแล้วเขาจะร่วงลง หอมหอม ใบแห้งๆนี่หอมจริงๆค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นหูเสือที่ไปเด็ดมาปลูก ไม่ยอมออกดอกให้เห็น หูเสือจะมีดอกสีม่วง จำได้แล้วค่ะ น้องที่ว่าเขามีหูเสือ เขาอยู่เยอรมัน ไปเจอน้องเขาลงคลิปแล้วมันมีดอกหูเสือ แล้วบอกโอ้โหสวยจังเลย จากนั้นมาก็อยากจะเห็นดอกหูเสือของตัวเอง ไม่ยอมออกดอก แต่ ที่เอาไปฝากไว้ ที่บ้านเพื่อนที่อัพสเตทค่ะ ออกดอกนะ ก็เด็ดไปจากตรงนี้แหละค่ะ คือเด็ดแล้วเสียดายก็ ปักลงไปในกระถาง เหมือนเขาจะตายค่ะ ปักลงในกระถางเกือบปี ยังมีอยู่3ใบ 3ใบ แต่ไม่เหี่ยวค่ะ วันนั้นขนของไปฝากไว้ที่บ้านเพื่อนก็เอาหูเสือไปด้วย ก็พยายามที่จะถามนะคะว่าหูเสือเป็นไงตอนนี้เขาบอกว่า ยังมีชีวิตอยู่เขาบอก พอตอนหลังเขาบอกโอ้โตมากเลยบอกเธอแน่ใจว่าเป็นต้นนั้นนะ เพราะว่าฝรั่งเขาจะไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับต้นไม้ แบบนี้นะคะ พอมีเวลาว่างลูกก็พาไปต่างเมืองเมืองนั้นนะคะ ที่เอาของไปฝากเขาไว้ ได้เห็นดอกหูเสือจริงๆ ทุกวันนี้ก็ยังออกดอกอยู่ค่ะ มันแปลกมากนะ แต่ทำไมตรงนี้ไม่ออกดอกทั้งที่ต้นเดียวกัน เอาไปไว้ตรงกระจกค่ะ ติดกระจกนั้น2ต้นเลยนะ ที่เคยทำคลิปบ่อยๆ นั่นก็ไม่ยอมออกดอกค่ะ ดูสิ เนี่ยค่ะ งาม ดูใบเขา งามงาม ปลูกไว้นะคะ เป็นยาดีนะ หูเสือเนี่ยค่ะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพให้ดีๆ เพื่อภูมิคุ้มกันที่ดีอีกนั่นแหละค่ะ นี่ แล้วก็อย่าลืมหาหูเสือมาปลูก มันไม่อร่อยแต่ว่ามันเป็นยา ระคายคอเด็ดใบหูเสือมาเคี้ยวๆแล้วกลืน มันก็จะชุ่มคอค่ะ มีรสเปรี้ยวหน่อยๆ ไอ ก็เอาใบหูเสือมาเคี้ยวๆ แล้ว ถ้าอยากดื่มน้ำที่อร่อยๆ หอมอร่อยนะคะ ก็เด็ดใบหูเสือค่ะ ไปใส่ในน้ำต้มที่เดือดๆ มันจะเป็นน้ำที่อร่อยจริงๆนะคะ คราวนี้จบคลิปจริงๆ ไว้พบกันใหม่ค่ะ วันนี้จะไปเดินป่า เผื่อเจอเห็ดนางรมแล้วจะทำคลิปมาฝากนะคะ สวัสดีค่ะ